สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นการลงทุนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากค่ะ มาจากหนังสือ Modern Portfolio Management Moving Beyond Modern Portfolio Theory ผู้เขียนคือ ดร Todd E. Petzel นะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์โชกโชนเลยทั้งสายวิชาการ แล้วตอนนี้ก็เป็น ซี ไอ โอ ที่ Office Capital Advisors ด้วย
ครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าไม่ได้จะมาล้มล้างทฤษฎีพอร์ตโฟลิโอสมัยใหม่หรือ เอ็ม พี ที ที่เราเรียนเรียนกันมานะครับ แต่ประเด็นหลักคือเขาเสนอแนวทางให้เราก้าวข้ามหรือ moving beyond ข้อจำกัดบางอย่างของ เอ็ม พี ที ไป เพื่อให้รับมือกับการลงทุนในโลกจริง ๆ ได้ดีขึ้นนะครับ
อืม น่าสนใจจังค่ะ แล้วทำไมล่ะคะทำไมเราต้องก้าวข้าม เอ็ม พี ที ด้วย ทั้งที่มันก็เป็นทฤษฎีที่เอิ่มใช้กันมานานแล้ว
ครับ คือ เอ็ม พี ที มันมีสมมติฐานบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงเสมอไปนะครับ อย่างเรื่องตลาดมีประสิทธิภาพสมบูรณ์แบบ อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไปเป๊ะ และจุดสำคัญเลยนะครับ คือ เอ็ม พี ที แบบดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องปัจจัยเชิงพฤติกรรมหรือ behavioral finance มาคิดรวมด้วยเท่าไหร่ ทั้งๆที่เอ่ออารมณ์อคติของเราเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับกับการตัดสินใจลงทุน
ใช่เลยค่ะ ประเด็น behavioral finance นี่สำคัญมากจริง ๆ แล้วในหนังสือเขาแนะนำให้เอาเรื่องพฤติกรรมมาปรับใช้กับการจัดการพอร์ตยังไงบ้างคะ มีตัวอย่างไหมคะ
เขาเน้นเลยครับว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเรามีอคติอะไรบ้าง อย่างเช่น อาการกลัวขาดทุนมากๆ loss aversion ที่ทำให้เราอาจจะเอ่อรีบขายของดีทิ้งไป หรือการยึดติดกับข้อมูลแรกที่เจอ anchoring จนประเมินราคาผิดพลาดไป คือพอเรารู้ทันตัวเอง รู้ทันอคติพวกนี้ มันก็จะช่วยให้เรามีสติมากขึ้นนะครับ เวลาตัดสินใจจะได้ไม่ใช้อารมณ์นำหรืออย่างน้อยก็รู้ว่าอ้อกำลังจะพลาดเพราะอารมณ์แล้วนะ แล้วเพื่อจะช่วยจัดการเรื่องอารมณ์นี้แหละครับ เขาก็มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจ คือการตั้งเป้าหมายการลงทุนให้มันชัดๆไปเลย แล้วแบ่งเงินตามเป้าหมายนั้นเอ่อตัวอย่างที่เขาพูดถึงบ่อยๆ ก็คือเงินที่ทำให้นอนหลับสบาย หรือ sleep well at night money
อ๋อ sleep well at night money ชื่อดีจังค่ะ ฟังแล้วรู้สึกปลอดภัยเลย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร ต่างจากพอร์ตส่วนอื่นยังไง
ครับ มันคือเงินส่วนที่เราต้องการความปลอดภัยแบบสูงสุดเลยนะครับ เป้าหมายคือไม่เน้นผลตอบแทนสูงปรี๊ดแต่เน้นรักษาเงินต้นให้ได้มากที่สุด อาจจะไปอยู่ในสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำมากๆ ซึ่งผลตอบแทนก็อาจจะน้อยหน่อย แต่มันให้ความรู้สึกมั่นคง สบายใจ ว่าเออ ไม่ว่าตลาดจะผันผวนแค่ไหน เงินก้อนนี้ยังอยู่แน่ๆ ส่วนพอร์ตอื่นๆ เช่น พอร์ตเพื่อการเติบโต ก็จะเป็นเงินอีกส่วนที่เราโอเค กับการรับความเสี่ยงที่สูงขึ้น เพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงขึ้นในระยะยาว การแบ่งแบบนี้มันช่วยลดความกังวล ความเครียดเรื่องลงทุนได้เยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนแยกส่วนความเสี่ยงกับความสบายใจออกจากกัน
หรือ standard deviation แบบที่ เอ็ม พี ที ชอบใช้ ดรเพทเซลพูดถึงความเสี่ยงในโลกจริง ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงกันเช่น ความเสี่ยงจากการโดนโกง fraud risk ซึ่งเออน่าคิดนะฮะเขาบอกว่าทางป้องกันเดียวที่เรามีจริง ๆ คือการกระจายการลงทุน diversification เท่านั้นเลย แล้วเราก็ไม่ได้รับผลตอบแทนพิเศษอะไรเพื่อมาชดเชยความเสี่ยงด้านนี้ด้วยซ้ำ
โห จริงด้วยค่ะ ไม่ค่อยได้นึกถึงมุมนี้เลย
ครับผม แล้วก็มีความเสี่ยงแบบหางยาวๆ tail risk หรือที่เรียกกันว่า black swan นะครับ คือเหตุการณ์ที่นานๆนานๆจะเกิดที แต่ถ้าเกิดแล้วมันรุนแรงมาก อย่างวิกฤตปี สองพันแปด หนังสือก็เตือนว่าอย่าไปยึดติดกับข้อมูลในอดีต หรือเชื่อโมเดลทางคณิตศาสตร์มากจนเกินไป ต้องเผื่อใจไว้สำหรับเรื่องไม่คาดฝันเสมอ แล้วก็เอ่อปัจจุบันก็มีความเสี่ยงใหม่ๆ อย่างเรื่องความยั่งยืน หรือ อี เอส จี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในการประเมินความเสี่ยงระยะยาว
อืม สรุปก็คือ หัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่ดูตัวเลขตามสูตรเป๊ะๆแล้วนะคะ แต่ต้องหันมาเข้าใจอารมณ์ พฤติกรรมของตัวเองด้วย ตั้งเป้าหมายการลงทุนให้ชัดเจน จัดพอร์ตให้มันสอดคล้องกัน แล้วก็มองความเสี่ยงให้มันรอบด้านมากขึ้น ทั้งความเสี่ยงแปลกๆ อย่างเรื่องโกง หรือเรื่องที่คาดไม่ถึง
ถูกต้องเลยครับ รวมถึงต้องใส่ใจรายละเอียดของสินทรัพย์ที่เราจะไปลงทุนจริง ๆ ด้วยนะ การประเมินตัวผู้จัดการกองทุนดีๆ ก็สำคัญมาก ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของการบริหารความเสี่ยงในภาพกว้างขึ้น เป็นการผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์ของการลงทุนจริง ๆ ครับ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าหนังสือ Modern Portfolio Management Moving Beyond Modern Portfolio Theory เนี่ยเขาชวนให้เราเอาหลักการดีๆของ เอ็ม พี ที มาใช้ แต่ให้เติมมุมมองเชิงปฏิบัติเข้าไปด้วย โดยคำนึงถึงความเป็นมนุษย์ของเราเอง เป้าหมายของเรา แล้วก็ความเสี่ยงสารพัดรูปแบบในโลกจริง เพื่อจะได้สร้างพอร์ตที่มัน work กับเราจริง ๆ แล้วก็ยั่งยืนในระยะยาว
ใช่เลยครับ และคำถามสำคัญที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ให้เราไปคิดกันต่อก็คือ พอเราเข้าใจข้อจำกัดของทฤษฎีเดิมๆแล้วเนี่ย แล้วเราก็เห็นแนวทางใหม่ๆ ที่มันคำนึงถึงเรื่องพฤติกรรม เรื่องเป้าหมายจริง ๆ ของเรามากขึ้นแล้วเนี่ย การที่เราจะปรับมุมมองปรับวิธีการบริหารพอร์ตของเราให้มันก้าวข้ามกรอบคิดเดิมๆแบบนี้ไปได้เนี่ย มันจะไปช่วยยกระดับผลลัพธ์การลงทุนระยะยาวของเราได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ